สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ และนี่คือ Bravo Leak Test Chamber Model LTC SQ Series หรือเครื่องทดสอบรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์รุ่นถังเหลี่ยมนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะถูกประกอบตัวเครื่องด้วยเทคนิคพิเศษ ไม่ได้ใช้สกรูเป็นการยึดนะคะ ที่จะทำให้ตัวถังเนี่ยแตกร้าวได้ง่าย จึงมีความแข็งแรงมากขึ้นและมีความทนทานมากขึ้นด้วย Acrylic ที่หนาถึง 30 มิลลิเมตร อีกทั้งคุณลูกค้ายังสามารถเลือกไซส์ภายในตัวถังตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลย ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยตัวฝาเครื่องที่เป็นแบบบานพับ และขายึดค้ำยันนะคะทำให้ตอนใส่ตัวอย่างเนี่ยเราไม่ต้องถือฝาเอาไว้นะคะ และก็จะมีตัวมือจับค่ะที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ หลักการทำงานของเครื่องนะคะ ก็จะคล้ายๆกับรุ่น LTC Plus ที่เป็นรุ่นถังกลม และยังคงทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D3078 ASTM D4991 ASTM D6653 พื้นที่ด้านในถังนะคะจะมี 2 ไซส์นั่นก็คือ LTC SQ30 LTC SQ45 และสามารถสั่งผลิตได้ตามขนาดที่คุณลูกค้าต้องการได้เช่นกันค่ะ ตัว timer จะเป็นระบบดิจิตอลของ PANASONIC สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9,999 วินาที Vacuum Meter เป็นของ PANASONIC จากประเทศญี่ปุ่น ส่วน Vacuum Pump เป็นของ AIRTEC จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เครื่องสามารถ vacuum ได้มากถึง 93 กิโลกรัมปาสคาล หรือ 740 มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองค่ะ โดยหลักการทำงานของเครื่องและการทดสอบจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนั้นเป็นการนำตัวอย่างที่เราต้องการทดสอบใส่ลงไปในเครื่อง จะเห็นได้ว่ารุ่นถังเหลี่ยมนั้นจะถูกออกแบบมาให้ใส่ตัวอย่างได้ง่ายขึ้น และตัวถังก็จะมีความแข็งแรงและทนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการตั้งค่า โดยในวันนี้เราจะตั้งตัว Vacuum Meter ที่ 60 กิโลกรัมปาสคาล และตัว timer ที่ 20 วินาทีค่ะ ในการทดสอบแบบน้ำเราจะเห็นได้ว่าเมื่อ Vacuum Pump ดูดอากาศออกจากเครื่อง ซองบรรจุภัณฑ์ที่มีรอยรั่วก็จะมีฟองอากาศเกิดขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันที่เป็นการทดสอบแบบแห้ง เราก็จะเห็นน้ำที่เราผสมสีเอาไว้และบรรจุลงในขวดตัวอย่าง รั่วไหลออกมา ในกรณีที่ขวดบรรจุภัณฑ์ของเรามีรอยรั่วค่ะ เมื่อเครื่องทำงานมาจนถึงค่าที่เราตั้งเอาไว้ เครื่องก็จะนับถอยหลังเพื่อดูดอากาศกลับเข้ามาในตัวถัง เป็นอันเสร็จสิ้นการทดสอบค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการทดสอบขวดบรรจุภัณฑ์และถุงบรรจุภัณฑ์นะคะ กับตัวเครื่อง Leak Test Chamber ที่เป็นรุ่นถังเหลี่ยมตัวนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอและ description ได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ